เอาเรื่องประเด็นตรงนี้ก่อนครับอาจารย์ที่เมื่อครู่นี้นะฮะที่คุยกันนะที่เขาอ้างว่าในเรื่องของการเลี้ยงญินนะฮะ
ครับ
ก็นบีสุลัยมานก็มีการเลี้ยงญินมีอะไรพวกนี้ครับเรื่องของการเลี้ยงญินอิสลามอนุญาตไหมฮะอาจารย์
บิสมิลลาฮิ อัลฮัมดุลิลลาฮิ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์คือประเด็นนี้เนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่ นักวิชาการเนี่ยก็ได้พูดแจกแจงในเรื่องของการเลี้ยงญินหรือการใช้งานญินหรือการอยู่ร่วมกับญินเนี่ยออกเป็น3รูปแบบด้วยกันอายะกุรอานอายะหนึ่งเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะว่า อินนะฮูกานะริยาลุมมินันอินซิยะอูซูนะบิริยาลิมมินันยินวะซาดูฮุมรอฮะกอ บางส่วนของมนุษย์ได้ไปขอความคุ้มครองกับบางส่วนของยิน
อื
บางส่วนของมนุษย์ได้ไปขอความคุ้มครองจากบางส่วนของยินฟาซาดูฮุมรอฮะกอ
ม
และสิ่งเหล่านั้นหรือสิ่งที่มนุษย์ขอต่อยินนะครับมันสร้างความเหิมเกริมจองหองให้กับยิน
อืม
จากอายะกุรอานอายะนี้แสดงว่าการอยู่ร่วมหรือการใช้งานระหว่างมนุษย์กับยินเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ถูกไหม นักวิชาการส่วนใหญ่ได้กล่าวนะครับว่าพื้นฐานเนี่ย คือไม่อนุญาต
อืม
เพราะอะไรเพราะหนึ่ง เราไม่รู้เราไม่เห็นในตัวตนของยิน
อืม
สอง เราไม่รู้ว่ายินที่เราไป ตะอามุนหรือว่าไปมีความ สัมพันธ์หรือจะใช้งานเนี่ยเป็นยินที่ศรัทธาหรือยินที่ไม่ศรัทธา
อืม
ถูกไหมเพราะนั้นโดยพื้นฐานนักวิชาการส่วนใหญ่จึงได้กล่าวนะครับว่า ไม่อนุญาตให้คนที่เป็นผู้ที่เป็นมุสลิมเนี่ย ไปปฏิสัมพันธ์หรือ ใช้งาน
อืม
เลี้ยงดูยินนะครับด้วยกับหลักฐานดังกล่าว นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งได้กล่าวนะครับว่า ในกรณีที่จะ ใช้งานยินนะครับหรือ ให้ยินเนี่ยมาช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย ก็จะมีอยู่3รูปแบบ
อืม
นะครับทัศนะนี้เนี่ยเป็นทัศนะของพอพูดออกไปเนี่ยหลาย พี่น้องหลายคนก็ไม่ค่อย
ครับ
ชื่อของนักวิชาการท่านนี้นะ
อืม
ก็คือท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์
อืม
ท่านได้กล่าวนะครับว่าเรื่องของการสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับยินเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะ
ครับ
ลักษณะที่1ก็คือลักษณะที่ส่งเสริมก็คือการใช้ยินหรือการเลี้ยงยินในเรื่องของสิ่งที่นำมาสู่การต่ออะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใช้ยินในการ
อิบาดะห์
ในเรื่องของอิบาดะห์มาปลุกมาบอกมาเตือนมาสอนประเภทที่2ก็คือในเรื่องของอันมูบาห์
อืม
ใช้ยินในเรื่องของการใช้งาน ในบ้านในการช่วยเหลืออะไรต่างๆข้าวของที่หนักบางทียกไม่ได้
อืม อืม
ช่วยเฝ้าบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่มูบาห์ มูบาห์คืออนุญาตแต่มีเงื่อนไขว่าวาซีละห์ หรือสิ่งที่จะนำยินมาใช้เนี่ยจะต้องไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามยกตัวอย่างเช่น
อืม
บางคนเนี่ยเลี้ยงยิน แล้วก็ใช้งานยินแต่ยินก็จะตั้งเงื่อนไขว่า ต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้
อืม
ถ้าจะให้ฉันช่วย ก็ต้อง ทำชิริกหรือตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากรณีแบบนี้เป็นไงได้ไหมมุสตาฟา
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้
ไม่ได้แม้ว่าตัวงานเนี่ยเป็นงานที่มูบาห์แต่เมื่อใดก็ตามที่วาซีละหรือเงื่อนไขไปสู่งานเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามตามหลักการของศาสนาก็ถือว่าไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ประเภทที่2ประเภทที่3ก็คือฮารอมในการที่จะเลี้ยงยินคือการเลี้ยงยินเพื่อที่จะลักขโมยการเลี้ยงยินเพื่อที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะ
กลั่นแกล้งไสยศาสตร์อะไรพวกนี้
การแกล้งไสยศาสตร์นี่ไง
อืม
เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของหมอดู
อืม อืม
นะเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของชิริก
อืม
เพราะมันมีไหมคนที่เลี้ยงยินพวกหมอผีหมอเนี่ยเขาเลี้ยงยิน
อืม
ทำเสน่ห์ยาแฝด
อืม
พวกหมอดูก็เอาข่าวมาจากฟากฟ้า
อืม
เลี้ยงยินเอายินเอาข่าวได้รับมา100ข่าวถูกแค่ข่าวเดียว
อืม
แต่ไอ้ที่ผิด99ข่าวเนี่ยไม่พูดถึงพูดแต่ไอ้ตัวที่ถูก
อืม
อะไรประมาณนี้